สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณหลักสิบบน สูตรยืนหกตัวนะครับเป็นสูตร A นะครับ กับหน่วยบน ชนกัน จากชุดสองตัวบนนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยเก้าห้าหก โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณ กันดูนะครับ ต่อไปจะใช้สูตรยืนหกตัวนี่หลักๆครับ ต่อไป ถ้าหลุดจากห้าตัวสูตรพิเศษห้าตัวเมื่อไหร่ก็จะนำมาทำเป็น สูตรหกตัวนะครับ ที่มาของแม่สูตร หกตัว เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคือตัวนี้เนาะสอง สาม สี่ หก เจ็ด ที่แล้วบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเข้าจึงจึงเข้าเนาะหลุดเป็นตำแหน่งที่มันหลุดก็บวกหนึ่งเป็นแปดก็คือตำแหน่งนี้นั่นเองเพิ่ม เผื่อมันหลุดตำแหน่งเดิมก็ ก็เพิ่มมาพิจารณาด้วยนั่นเองนะครับ เพิ่มมาพิจารณาด้วยเนาะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสูตรที่ เอ สอง เนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคือตัวนี้ก็ที่แล้วก็ได้สาม สี่ หก เจ็ด แปดเข้าอยู่นะครับเจ็ด แปดนั่นเองนะครับหลักเจ็ด วันนี้มาใหม่นะครับมามาจาก สูตรมาใหม่ตอนนี้มาใหม่เนาะเมื่อแล้วได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดแล้วเข้าหลักสิบเจ็ดนั่นเองนะครับวันนี้ได้สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดคือตัวนี้ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนั่นเองนะครับสามสูตรชนนะครับวัดดวง ว่าไปตามสูตรจะไม่มาก็พิจารณาไปตามแต่ใน อี พี นั้นๆนะใครชอบสูตรใน อี พี ไหนก็เลือกเอาเองตามใจชอบนะครับ นั่นเองนี่ที่มาของตัวเลขนะครับแม่สูตรด้านบนเนาะ เอ หนึ่ง เอ สอง แม่สูตร เอ หนึ่ง เอ สอง อยู่ด้านบน แม่สูตร เอ สาม อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าใครอยากได้สูตรไปพิจารณานาเองนั่นเองนะครับ ในการคำนวณคำนวณให้ชมแล้วเป็นบางสูตรเป็นบางคลิปเนาะคำนวณให้ชมแล้วคลิปกันหน้าก็คำนวณให้ชมแล้วนั่นเอง ในการคำนวณคำนวณเรียบด้วยกันหมดทุกๆสูตรทุกๆ อี พี นั่นเองนะครับ นี่ก็ที่มาของหลักสิบนั่นเองนะครับ และที่มาของหลักหน่วยชนสองสูตร เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เนาะ เอ หนึ่ง เอ สอง ตามนี้นะครับเครื่องหมายบวกนี่หมายถึง ยี่สิบห้างวดผ่านแล้วเนาะ สิบห้างวดผ่านแล้ว นี่สัญลักษณ์สัญลักษณ์แค่นั้นเองเรามาเขียนไว้แค่นี้พอเพื่อเป็นแนวทางเอ้ยเพื่อมีที่เขียนต่อนั่นเองนะครับ สองสามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ก็คือเอ้ยไม่ใช่สองสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ก็แล้วเข้าเลขแปดนะหลักหน่วยนั่นเองนะครับเนาะ ตัวนี้ใช้สูตรเดิมเลยตัวนี้นี่ สองสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ A สองแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ก็แล้วเข้าเลขแปดหลักหน่วยนั่นเองเจ็ดแปด ที่แล้วหลักหน่วยเข้าทั้งสองนะในหลักสิบหลุดเป็นแถวตำแหน่งนี้ส่วนหนึ่ง เข้านี้นั่นเองนะครับมีแปดเนาะ หน่วยเข้าแปดหลักสิบหลุดตำแหน่งนี้นั่นเองเพิ่มมาใหม่ เจ็ดเจ็ด นั่นเองเข้าไปทางพ่อหลักหน่วยเนาะ ยี่สิบสี่นั่นเอง จึงไม่ได้ตัวนั่นเองนะงวดนี้มา พิจารณา เหมือนเดิมนะครับ เข้าหลักสิบเลือกสิบเช่าหลักหน่วยเลือกหลักหน่วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนจะเข้าจุดก็พิจารณาคำนวณไปให้ชมกันไปตามสูตรเท่านั้น นั่นเอง ให้สมาชิกท่านผู้ชมเลือกเองนะครับ ชอบสูตรหลักสิบเลือกหลักสิบชอบสูตรหลักหน่วยก็เลือกหลักหน่วยนั่นเองนะครับ เอง ถ้าไม่ชอบทั้งสองสูตรก็ให้เลือกสูตรใหม่ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนั่นเอง แต่ผมจะจับชนกันเลยทั้งสิบทั้งหน่วยจับเป็นชุดเป็นชุดไปนั่นเองนะครับว่ามันเป็นชุด A แล้วแต่ใครจะเอาสิบ A ไปชนสิบไปชนหน่วย B ก็ได้ตามใจชอบนั่นเอง ผมจะชับจะจับเป็นชุดไปนั่นเองนะครับ ก็เอาสามสี่ห้าที่ชนนะสามสี่ห้าเจ็ดชนสามสูตรนี่เนาะ สามสี่ห้าเจ็ดแปด สามสี่ห้าเจ็ดแปด สามสี่ห้าเจ็ดแปดนี่ชนสี่สูตรเนาะ เอง ผมพิจารณาชนสี่สูตรมาเขียนแบบนี้เอง ชนสองสูตรชนหนึ่งสูตร อันนี้ชนสองสูตรสองสี่แปดเก้านั่นเองนะครับสองสี่แปดเก้าสองสี่ แปดเก้างวดที่แล้วเข้ามานะหลักหน่วยนั่นเอง หลักสิบ หลุดตำแหน่งนี้เพิ่มมานั่นเองเป็นที่เพิ่มมาคือตัวนี้นั่นเอง นะครับ ก็จับได้ห้าสี่ยี่สิบยี่สิบชุดตรงดังนี้เนาะ มันก็เหมือนตรง เอ หก หมายถึงว่าสูตรหกตัวเป็นสูตร A หกตัวนั่นเอง เป็น A ชื่อมันคือ เอ หก เนาะนั่นเอง ก็จะได้ ยี่สิบชุดตรงดังนี้นะครับ จับชุด ถ้าไม่มีสูตรในหลุดลองพิจารณาดู สูตรกรรมการของเราในพีที่หนึ่งเทียบชนวัดดวงในทุกๆคลิปทุก อี พี เป็นสูตรยืนนะ ตัวนี้ก็เป็นสูตรยืนนะนี่ต้องมาสี่ในห้าเท่านั้นถึงจะได้ตัว มาสามลงมาคือจับ จะอยู่นอกนอกวงกลมทันทีเลย ถ้ามันมาสามในห้าสูตรนี่ จะอยู่นอกวงกลมทันทีเลยนะครับถ้ามาสี่ถึง ในห้าสูตรนั่นเองสี่ถึงห้าสูตรก็จะอยู่ในวงกลมสีชมพูหรือสีเหลืองนั่นเองนะครับเนาะ มาดูทีละชุดเลยง่ายๆเนาะ ทีละชุดชนชนทีละชุดสามสองมีชนหรือเปล่านะครับสามสองสองสามชนที่อยู่อยู่ในกลุ่มสีชมพูนะครับเนาะ เอาไม่ใช่นี่กลุ่มสีเหลืองถูกแล้ว สามสี่สามสี่ไม่มีชนสี่ถึงห้าสูตร สามแปดมีชนห้าสูตรนะครับ สามเก้า ไม่มีชนนะครับสี่สอง ไม่สี่ไม่ถึงสี่ถึงห้าสูตร สี่สี่ไม่มีสี่แปดมี สี่สูตรนะครับ สี่แปดมีสี่สูตรสี่เก้า ชน สี่สูตรห้าสอง ชน ห้าสองมีชนห้าสูตรนั่นเอง ห้าสี่ ห้าสี่มีชนอยู่ สี่สูตร ห้าแปดมีชน ห้าสูตรนะครับ ห้าเก้าไม่มีชนนะครับไว้ห้าเก้ามีชนอยู่สี่สูตร เจ็ดสองเจ็ดสองไม่มีชนนะครับไม่ถึงสี่ในห้าสูตรเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ก็ไม่ถึงสี่ในห้าสูตรเจ็ดแปดมีสี่ในห้าสูตรนะครับนี่เจ็ดแปดเนาะ เจ็ดเก้าไม่มีไม่ถึงสี่ในห้าสูตร แปดสอง ไม่ถึงสี่ในห้าสูตร แปดสี่มีอยู่สี่ในห้าสูตรนั่นเองนะครับ แปดแปดไม่มีสี่ในห้าสูตรแปดเก้ามีสี่ ในห้าสูตรนั่นเองนะครับ นี่จับเทียบชนแบบง่ายๆเลยทำสำเร็จรูปเลยเนาะ นั่นเอง สุดที่ในกลุ่มสีชมพูเดี๋ยวลองสีเหลืองนะครับเนาะ อันนี้คือชนสูตรกรรมการสี่ในห้าสูตร ถ้า มันเข้าในสูตรในสูตรนี้เนาะถ้าสองตัวบนนั้นเข้าในสูตรนี้แล้วกรรมการเข้า สี่ในห้าสูตรเนาะ ไม่ถึงห้าสูตรเองมาสี่สูตรก็อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับเนาะ ถ้าสองตัวบนนี้เข้าและกรรมการเข้าถึงห้าสูตร ก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนี่นะครับนั่นเองนะครับ สำหรับ อี พี นี้เนาะ พิจารณาไปในแต่ละ อี พี นั่นเอง นะครับแต่ละสูตรเนาะผมก็ไม่รู้สูตรไหน อี พี ไหนมันจะสามัคคีกันมาเนาะ ถ้ามันสีถ้าสูตรไหน อี พี ไหนสามัคคีกันมาก็จะเห็น ในตัวนั่นเองนะครับเมื่อที่แรกก็มี เข้าสีเหลืองเนาะ เจ็ดแปดอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับเนาะ ปีนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบห้าแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่อง หรือโปรไฟล์ของช่องสูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับแล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็เห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ